สวัสดีครับพบกับผมกับช่วงเชชวนช่างครับ วันนี้ครับเราจะพามาอยู่ที่ HARDWAREHOUSE อยู่เช่นเคย วันนี้เราจะพาพี่ช่างไปชม เครื่องมือช่างนะหรือว่าเครื่องมือ hand tool นั่นเอง จะเป็นตัวไหนตามผมมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบรนด์ Fujiya มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวให้พนักงานแนะนำกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นครีมปัดจิ้งจกใช่ไหมครับ มีกี่ขนาดครับ
รุ่นนี้จะมีอยู่ขนาดเดียวนะครับ คุณสมบัติที่แตกต่างจากเพื่อนในรุ่นเทรดเดียวกัน คือตัวนี้จะย้ำหางปลาได้ด้วย ใช้งานค่อนข้างได้หลากหลาย ตัดได้ย้ำได้ปอกได้ครับตัวนี้ ส่วน2รุ่นนี้จะเป็นรุ่นธรรมดา ก็รูปแบบการใช้งานเหมือนกันครับกึ่งอเนกประสงค์
อันนี้คือ ครีมปัดจิ้งจก
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้สินค้าขายดีของที่นี่เลยครีมตัดพลาสติกนะครับ
ไซส์125
นอกจากตัดพลาสติกก็สามารถตัด
สายไฟอ่อน
สายไฟได้ด้วยนะครับ มีกี่ขนาดครับเนี่ย
ตอนนี้นะมี2มีรุ่นใหญ่นี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อนะครับ ก็จะมี125มิลแล้วก็150มิลนะครับ ส่วนตัวเล็กนี่คืออะไรครับ
110
110มิล
หลังมันจะโค้งนิดนึงครับ รูปแบบการใช้งานเหมือนกัน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น
อันนี้รุ่นใหญ่150หลังโค้งครับ มันยังงานดูแบบเทียบใส่กันจะเหมือนกันมาก แต่ถ้าไม่ได้สังเกต ครับผมมือ
ครับ
จะเหมือนกันมากเลย แต่คุณสมบัติการใช้งานเหมือนกันตัดพลาสติกตัดสายไฟอ่อนได้ รายละเอียดส่วนชิ้นงานก็จะระบุในตัวงานไว้ ว่าตัดได้เท่าไหร่กี่ square มิล ครับผม
อันนี้ส่วนตัวนี้คืออะไรครับ
ส่วน
ครีมตัดเฉียง
ใช่ครับผมตอนนี้ตัดแล้วมันจะไม่ให้งานเราร่วง มันจะกึ่งตัดแล้วก็กึ่งจับงานเราไว้ ไม่ให้มันแยกออกจากกัน ใช่ครับ
ก็คือเป็นครีมปากเฉียง ทั้งตัด แล้วก็หนีบด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ดูแกะได้หรือเปล่าแกะแล้วด้วยนะฮะ นี่นะครับ
มีรุ่นเดียวที่ทำมา
เห็นไหมครับ
มียี่ห้อเดียวที่ทำมาเลย
ทั้งตัดทั้งหนีบด้วยนะครับ ก็คือตัดแล้วก็ จะทำให้ ชิ้นงานไม่กระเด็นถูกไหมถ้านั้นก็จะเป็นครีม
ปลายแหลมครับตัวนี้ ปลายแหลมงานส่วนมากจะเป็นงานพวกอิเล็กทรอนิกส์ พวกงานปากกีไฟฟ้าจับพวกขา terminal พวกไฟฟ้างานเล็กๆนะครับแต่ตัวนี้จะเหมาะมาก มันก็จะมี2รุ่นนะครับ ตามสภาพหน้างานที่เราใช้มีปากตรงกับปากงอ
ตอนนี้ก็เป็นครีมย้ำสายเปล่าครับ
ครับผม
ครีมย้ำสายไฟ
ก็จะมี 2แบบนะครับเป็น
สองขนาด
งานรถยนต์กับงานไฟฟ้านะครับ2แบบดู มันจะไม่เหมือนกันครีมย้ำอันนี้สำหรับตัดหัวน็อต ระบุหัวน็อตมาในนี้เลยเราขันน็อตเข้าไปแล้วก็ตัดถ้าเราต้องการที่จะตัดทิ้ง ส่วนรายละเอียดก็จะอยู่ในนี้เลยอันนี้ก็ตัดได้ปอกได้
ครับ
ส่วนอันนี้เป็นพวกหางปลา ธรรมดาของไฟฟ้าพวกหางปลามีปอกพวกนี้เป็นหางปลารถยนต์ ได้มอไซค์ก็ได้ครับผม
ก็ไว้ย้ำ
มันจะคนละประเภทกันสังเกตดู ใช่ครับตัวนี้ก็ทำมาเหมือนกัน ตัวนี้ตัดสายไฟได้ตัดสลิงได้ตัวนี้ ค่อนข้าง กระชับมือมากงานตัวนี้ มีไม่กี่แบรนด์ที่ทำมา
ก็จะเป็นครีม ตัดได้สูงสุด 6 มิล นะครับตัดได้สูงสุด 6 มิลด้วยกันนะครับ
สายไฟได้สลิงได้ตัวนี้
ตัดสายไฟ แล้วก็
คุณ
ตัด
สมบัติ
ลวดได้นะครับ
ที่แตกต่างจากพวกนี้ก็ถามว่าเราตัดได้ไหมตัดได้ครับแต่ว่าพอเจอสลิงปั๊บอ่ะตัวนี้จะใช้งานได้ดีกว่ามันจะ เวลาตัดสลิงออกมามันจะทำให้ปลายสายสลิงมันจะไม่แตกเหมือนครีมพวกนี้ก็ตัดได้แต่ว่ามันจะทำให้งานสลิงเราเสีย
หน้านี้จะเป็น
ครีมปากเฉียง
ครีมปากเฉียง
ตัดพวกตะปู
เหมือนเมื่อกี้ไหม
ได้ครับผม
นะครับ ก็จะตัดพวก
ลวดสายไฟที่แข็งขึ้นมาในขนาดหนึ่ง ใช่สายไฟที่แข็งขึ้นตะปูที่ใหญ่ขึ้นก็ตัดได้ครับตัวนี้
เพราะว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวไซส์เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีขนาด
อันนี้มี175กับ200ครับ2ไซส์เขาเรียกปากเฉียงตัวนี้
ก็จะมี7นิ้วกับ8นิ้วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีกลุ่มของพวก ครีมปากแหลม
นี่ครับ ครีมตัวนี้ก็สำหรับ สร้างมาพิเศษก็มีไม่กี่แบรนด์ที่ทำมาเหมือนกันสำหรับหัวน็อตที่ทางเราขันไม่ได้หัวแฉกของเราเบอร์2ทั่วไปนะครับ เราก็ใช้ครีมตัวนี้ได้เลยเพราะปากมันจะเป็นสำหรับจับหัวน็อตโดยเฉพาะเลย รูปแบบการใช้งาน ครับผม
ก็จะเป็น ตัดได้ด้วย
ครับผม
แล้วก็หนีบนะครับ ลักษณะหนีบหัวน็อต
ที่หัวน็อตพังหรือเราขันไม่ออกเนี่ยเป็นตัวนี้เลย ตัวอีกด้าน
น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์ Fujiya นะครับก็เป็นแบรนด์สินค้าจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ EP นี้พาพี่ช่างไปชมเครื่องมือ Hand Tool นั่นคือแบรนด์ Fujiya นั่นเองในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาไปชมสินค้าตัวไหนก็ฝากพี่ช่างคอยติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วรู้ยังช่างก็เดินที่นี่กันสวัสดีครับ